เร็วเต้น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 
อย่าบอกให้มันโดดนะอย่านะอย่านะ
อ่ะเร็ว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 
ไม่โดดนะลูกนั่งลง
อย่าพูด
นั่งลง
อ่ะเร็ว Happy birthday หมุนเอวหมุนเอว เร็วหมุนเอวยักคิ้วยักคิ้วด้วยยักคิ้วอืออือ อือ หนึ่งตาหนึ่งตาเอ๊ะเอ๊ะแลบลิ้นยาวยาว แล้วมาลูกพุง
ฮะ อืม อืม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 
อ่ะ แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันสงสารเหลือทนเร็ว วันหนึ่งมันถูกฝนไหลลงจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสงงามแห้งเหือดในพริบตา มันรีบไปขึ้นฟ้า หันหลังมาทำตาลุกว้าวว้าวว้าว
อ๋อแมงมุมเขาต้อง